แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆคุณลุงทำให้ฉันไม่อยากออกมาข้างนอกตอนดึกๆแต่ทั้งหมดที่เราทำในระหว่างวันคือการล่าฉันอยากมองหาทางกลับบ้านโย่รู้ไหม แล้วฉันจะเลือกหยุดเรื่องประหลาดนั้นและสิ่งที่เข้าหาเรา และทุกอย่างก็ตกไปสู่ความย่ำแย่
อีหนูล่อพวกมันมาที่นี่และหนูก็ต้องไล่มันไปนะ
หนูขอโทษลุงแค่ช่วยหนูหน่อยนะ
ลุงจะไล่อีหนูไปพร้อมกับพวกมัน
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ stage 2นะครับตอนนี้ต้องเจอกับศัตรูอีก17ตัวต้องฆ่าล้างบางให้หมดนะครับผม ตอนนี้ ยิงตรงนี้ต้องยิงแล้ว
ถ้าพวกมันผ่านมาตัวหนึ่งแหละจะทำไง
หนูรู้นะแค่คุ้มกันหนูหน่อยนะ
ระวังปากหนูหน่อยและลุงจะคุ้มกันหนูให้ตายเถอะ
ตอนนี้โอ้ยโดนลมอุ้ยหลบ โอ้โหแองจั่วหลังตู เดี๋ยวใส่ศูนย์ก่อนเดี๋ยวเจอ ตอนนี้เหลือ15ตัวแล้ว มามันขึ้นมา มึงอย่าเก่งกับคนแก่มาเจอนี่เจอพี่น้องเจอไมร่าเอ้ยหวด กระบาลเกือบลั่น ไหนเนี่ยมารออยู่ หลบหวดกระบาลหลับไหมหลับคาเหล็ก มาไม่ต้องแอบข้างเสาไม่ต้องแอบมาให้เขายิงไง เขามา หวด โดนไหมโอ้โหแม่งทีเดียวก็ตายโอ้โหกระบาลเต็ม ใส่ศูนย์กันกินยาด้วย มา เจอพี่บึกมาแล้ว เห็นใกล้ๆอยู่ตัวนึงมาพี่บึกมา โหยิงปืนสั้นจะเข้าไหมเนี่ย แต่ก็ต้องยิงครับปืนใหญ่แล้วกันเอ้ยช็อตกัน โหใส่ได้2นัดแต่เซ็งจัด อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง โอ้โหทันไหมโอ้โหมันมาอีกตัวละ ดอกอีกดอกหลับไหม หลับคาเหล็กเดี๋ยวโอ้ยเกือบ หัววงสวิง เกือบไปแล้ว นี่เราเอาปืนซอยดีกว่า ปืนเล็กยาวสาดอย่างเดียวสาดเข้าไป สาดสาดสาด เฮ้ยหัวเกือบโดนนี่ถึงก็ขาดเลยนะเนี่ย วิ่งหนีก่อน ความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สิน เอามาเข้ามา ยิงเละยิงกลาดกลาด
อย่าใช้กระสุนเยอะล่ะสาวน้อย
มันอยากจะฆ่าลุงที่ให้บางอย่างกับหนูลุงได้มาเยอะเลย
ลุงได้ทำแบบนี้มานานแล้วประสบการณ์ยิ่งเยอะกระสุนก็เยอะ
กระสุนเยอะนะเหรอที่ลุงหมายถึงเนี่ย
นี่เหลือ10ตัวครับ หาศัตรูเสียงมาแล้ว เสียงโหยหวนหอน เจอของเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยศัตรู สามัคคีชุมนุม เสียบ เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ไม่ยิงครับยิงตัวระเบิดตัวเองอ่ะ ตัวนี้พีชีพ แล้วก็หลบไป มาอยากมาก็มากระสุนนี้ มีเยอะ ยิงขายิงแข้งยิงเข้าไปยิง ไม่ล่ะ ยิงไม่ตายก็สามัคคีชุมนุมอีกทีนึง ต่อครับยิงเข้าไปยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงขายิงขานี่ ให้มันไม่ให้วิ่งอ่ะ มันไม่ตาย ยิงเข้าไปแล้วก็ อะไรของมันเนี่ยโวยวายอะไรของมันเนี่ยแต่ลุงนี่ก็วิ่งแกะกะเกิน โอ้โหมาข้างหลัง เกือบไปครับเอาหัวกลับหัวไม่โดนก็หัวคืนครับ นี่ไง หัวยับโอ้อันนี้ไม่ไหวตัวใหญ่ไป ไม่รอดแน่ๆครับผม โอ้โหมันว่ายน้ำมาเลยอ่ะ เล่นในตัวใหญ่ ทางไม่รอดตัวนี้ ลุงจะตายไหมเนี่ย ลุงก็หัวแวบๆแล้ว เดี๋ยวให้ลุงกินยาก่อน ลุงกินยา อยู่ดีๆก็หายเองไม่เป็นไรครับ นี้ลุงมีอยู่5 นัดเตรียมยิง สงสัยต้องส่องตัวใหญ่มาแล้วเนี่ย 2 1อุ้ยโหไม่ล่าจะตายไหมเนี่ย
เราปลอดภัยแล้วเหรอคะ
ยังหรอกพวกนั้นกำลังมาเราจะต้องเปลี่ยนที่เมื่อยังมีโอกาสนะ
ก็ได้ค่ะ
ลุงมีอาวุธที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นมันเสี่ยงหน่อยแต่เราจะต้องไปเอามา
เราจะไม่เข้าในช่องทางที่หนูวิ่งนะ
ถูกต้องงั้นเราก็เข้าเข้าออกออกแล้วกัน
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น2นะครับ ตอนนี้มีจำกัดเวลาอยู่ที่5 นาที ต้องจัดการศัตรูเหมือนเดิม ตอนนี้เจอตัวพีชีพ1ตัว มาพีชีพนี่ยิงใช้ลุงยิงปืนไรเฟิล จะแรงมาก ถ้าลุงไม่ใช้ไรเฟิลนี่ยากเลยนะเนี่ย แต่พี่บึกมาแล้วพี่บึก กลัวที่ไหนล่ะ กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกหนาด้วย ยิงเข้าไป มันมาลักไก่ไม่ล่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลุงยิงก่อน ใส่สวนลุงหันไป ยิงเข้าใจโครง หลับ ตายเว้ย ไปต่อครับ ขึ้นมา4 นาที 8แล้ว ไว้ก่อน เก็บเข้าเก็บของอ่ะ ศูนย์ปืนสั้น เมล่ามาหยิบซะ ดีมากใส่ศูนย์ด้วย ป่าตามทางของเรา เหมือนเจอนู่นเดินยืนอยู่ไกลๆ เดินมาแล้วลุงยิงเลยดีกว่าเอ้ยหนึ่งดอก อีกดอกหนึ่งระเบิดไหมเยี่ยม มาอีกตัวหนึ่งละ ยิงหนึ่งดอก สองดอกระเบิดไหม เยี่ยม ศูนย์ไอ้หลับใช่ไหมหลับอ่ะนอนต่อเอ้ยยิงให้นอนต่อ ไม่ต้องฟื้นมาก็ได้นะเนี่ย นอนไปดีแล้ว วิ่งก่อนอ้าวแหกมา อีบึ้มมาอีกแล้ว หนึ่งดอก สองดอกแล้วไมล่าไปยิงหัวก็ทำไมล่ะเนี่ยมันยิงไม่เข้าต้องยิงตัว เนี่ย3 เม็ด หลับ ตายทั้งมึง ตอนนี้ได้เวลาเก็บของ เข้าเก็บของอ่ะ เจอกระสุนไรเฟิลไม่ใช่ช็อตกัน ให้หนูน้อยไมร่าหน่อย อ้าวหลับฟื้นอีกแล้ว นี่ยิงตูด เอาฟื้นอีกแล้วก็ยิงต่อครับผมเฮ้ย ไม่ตายว่ะเฮ้ย อีกสักทีเลย
หนูคิดว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายของพวกมันแล้วแหละ
โอ้ตอนนี้หนูชัวร์แล้วเหรอเราจะต้องรอจนกว่าจะแน่ใจ
ตอนนี้เราก็มาเก็บของกันครับ อันนี้เราก็จะเจอ อาวุธพิเศษที่ลุงบอกแล้วเป็นปืนช็อตกันแท็บ194ครับผม
นี่หนูชอบอาวุธพิเศษของลุงไหมจงใช้มันอย่างชาญฉลาด
ตอนนี้เราก็ได้ปืนช็อตกันมาแล้วนะครับ เจอศัตรูหนึ่งตัวแล้วตอนนี้เราก็ต้องจั่วนี่ได้มาแล้ว ยิงไปดองแล้วช็อตกัน จัดไปหนึ่งครั้งตอนนี้วิ่งก่อน วิ่งไปหาของ ไม่มีวิ่งหนีมาลุงมานี่มาลุงช่วย จัดไปโอ้ยหวดนี่หวดกลับหวดไปก็หวดกลับ one way ticket วิ่งมายิงแหลก ยิงแหลกหวดนี่จัดไป ทันไหมเนี่ย
ให้ตายเถอะมีข้างในอีกเหรอนี่
รอพวกมันมาบัดเดี๋ยวนี้
พวกมันกำลังมาทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย
อีหนูพูดน้อยๆแล้วจัดการพวกมันซะ
ส่วนอันนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับเราต้องรอดชีวิตจาก stage นี้ให้ได้เราถึงจะผ่านนะครับผม ตอนนี้ไมล่ากระโดดลุมครับลุมสกรรมแล้วตอนนี้กินยาก่อน โอ้โหมันมาเยอะเว้ยแม่งรวมญาติกันไงวะเนี่ย reunion เหรอ <laughs> ไม่ไหว กินยาก่อนมาเยอะมากใช่ไหมเอาระเบิดไปกินซะ นี่หนึ่งครั้ง ดับอีกสักดอกนี่หนึ่งสองดอกระเบิด เอาเจอตัวนี้ว่ะ นี่อ่ะ เยอะแยะ เก็บไม่ทัน เรามาเก็บของในกล่องกันดีกว่า นี่เจอกระสุนแล้วก็เจอยาด้วย นี่ก็สเต็ปเทพเขาวิ่งหนีครับผม ดีสุดแล้ว ยิงแหลกยิงเข้าไปโอ้โหมันหวดเลยวะนี่แล้วหวดกลับ หัวด้วยเหล็ก นี่หวดเหล็กนี่กระบาลแหก ทีนี้ต้อง ใช้ยิงเอาครับ เราหวดเดี๋ยวโดนระเบิดมัน เหมือนลุงเนี่ยกระเด็นแล้วเนี่ย มันมาสามเลยวะ ยิงแหลกอย่างเดียวตอนนี้ หัวที่ไหนล่ะ โอ้โหเจอหัวหน้าเผ่ามาอีกแล้ว กินยาแล้วหนีก่อน อยู่ไม่ได้ละ หัวหน้าเผ่าแม่งแรงจัด ตอนนี้เราต้องเก็บของเท่านั้น เพื่อความอยู่รอดของชีวิตและทรัพย์สิน มาระเบิดไปแรกซะ2แม็ก ตายไหม นี่ยิงให้ไม่เนี่ยยิงไม่ให้รู้ตัว นี่ยังมาครบเลยเว้ย โอ้โหรุ่นใหญ่มาเต็มเลยแถวนี้เฮ้ย หวดลุยหลบ เกือบไป กว่าที่ไหนล่ะตอนนี้ เข้ามาเนี่ยมีป้อมปราการบังอยู่แล้วลุงมายืนอะไรตรงนั้นน่ะ ลุงยืนตรงนั้นก็โดนยิงเลย เดี๋ยววิ่งหนีตั้งหลักก่อน ลุงวิ่งมาเร็ว โอ้จับลุงยิงอ่ะนี่อันดับ 1-2 ละ ตัวใหญ่นี่ดับอีก2ตัว ใส่ศูนย์กันลุงใส่ศูนย์แล้วดิ ซูมแล้วก็ยิงเข้าไปหนึ่ง แล้วก็ยิงอีกดอกหนึ่ง
หนูคิดว่าเรากำลังจะชนะแล้วแหละ
ไม่ยังก่อนตื่นตัวหน่อย
ตอนนี้ให้ลุงมาวิ่งตั้งหลักก่อนนะครับผมศัตรูท่าทางจะเยอะมากตอนนี้
เสียงเหมือนเราจะมีแขกร่วมมือครับนะ
เย่ดีแล้วเรามาจัดการเอามันออกไปดีกว่า
ได้เวลาประจันบานครับผม ตอนนี้ต้องเก็บของกัน ท่าทางจะเยอะมากวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ผมกระโดดมาที่หน้าด้วยยิงเข้าไปหนึ่งดอกตายหนึ่งอันยิงดอก ไม่ตายเว้ยไม่โดน โอ้ยังไงต่อแล้วเนี่ยโดนตายเนี่ยสองละ กระสุนหมดเฮ้ยกระโดดมาเลยวิ่งหนีก่อน โอ้ยหวดโดนมาเฮ้ยกระหลบไป โอ้ยยิงแม่งไม่ตายวะหลบอย่างนี้โอ้ยหวดแม่งสับกลางขาเลย ไม่โดนครับนี่ยิง ยิงอีกดอก ยิงเข้าไปโดนหัวกระเด็นสองคนเลยสองตัว เวลาใช้ช็อตกันอยู่ตอนนี้ครับผมโอ้โหแม่งมาข้างหลังมองไม่เห็นว่ะ แล้วก็ยิงหัวมันไม่ตายอะเด็ หนีอ่ะตอนนี้ ศัตรูท่าทางจะมาเยอะมาสามเลยว่ะ สองใหญ่กับหนึ่งเล็กตายหนึ่งเล็กตายไปแล้วมาสองวิ่งมาแล้วเดินนะช้าๆเดี๋ยวแม่งหวดไมล่ากู หนีก่อนตัวใหญ่เอ้ยระเบิด หนีอย่างเดียวตอนนี้ มาไอตัวใหญ่มาใช้ลุงแล้วแหละลุงมีไรเฟิล ไมล่าไม่มีอ่ะ ให้ลุงเดี๋ยวง่ายดินี่ยิงเข้ามาตายหนึ่งแล้วอีกหนึ่งตัว กระสุนหมดว่ะเฮ้ยเอ้ยดีนะยิง กินเลือดเร็ว ไม่งั้นเดทไปแล้ว
ดีแหละ เราใกล้สำเร็จแล้ว
ตอนนี้เราก็จัดการเรียบร้อย มาเก็บของต่อครับ ระเบิด เอามาอีกสองตัวว่ะวิ่งหนีอ่ะ ตอนนี้เหลืออีก8ตัวถ้าทาง8ตัวนี่ถ้าทางจะ8ตัวท็อปแน่ๆเลย มา พี่มีช็อตการเต่าศูนย์หมดเลยเป็นสั้น เล็กยาว ยิงแรงครับพี่น้อง มาแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่ โอ้แม่งมาข้างหลังว่ะ เมื่อกี้เราหลบฟุตเหล็กมานะครับเกือบโดนกระบาลเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือ6ศัตรู6ตัว ตัวใหญ่มาหนึ่งละสองด้วย ลุงต้องจัดไรเฟิลสักดอก ดอก หลบก่อนวิ่งก่อนไหมลุงเหลือ3นัดแล้ว โอ้ยังไงดีไม่ล่าก็ยิงช่วยลุงอยู่ มาไฟไหม้น้ำร้อนลวก ยิงเข้าไปลุง จะกี่นัดลุงก็ยิงไปก่อน นี่ ไม่ล่าจะตายแล้วกูวิ่งหนีก่อน นี่ ชาร์จพลัง ตอนนี้ก็มายิงขวดกระป๋อง ถังน้ำมันวิ่งหนี เซฟกระสุนกันกระสุนเหลือน้อยมากตอนนี้ ลุงก็ไม่ไหวแล้ว วิ่งหนีก่อนเร็ว ไม่ทันเร็วเหลือ2ตัว สองตัวใหญ่แน่เลยอ่ะ นี่เช็คของมาลุงกินยาไม่ต้องกินละ ลุงกินยาเร็วนะชาร์จพลังเร็วมากเลยอ่ะ แป๊บวิ่งหนีมาแล้วสองตัวแล้วว่ะ เร็วหนีเร็ว แน่จริงมาพี่มีอยู่4 นัด โอ้ยลุงเร็วๆหนูไม่ทอดทิ้งนะหนูอยู่นี่ เอาหนูไม่ยิงลุงหรอก แน่จริงศัตรูมา แต่ได้ลุงไปยืนล่อเป้าให้มันทำไมเนี่ย เฮ้ยหนึ่งถังเนี่ยตายหนึ่งตัวแล้วเหลือตัวนึง ตัวสุดท้ายละมาตัวหนึ่งสิ มาแน่จริงแน่จริงก็มา ฉันจะอยู่ตรงนี้รอเธออยู่ <laughs> ตอนนี้เรามีช็อตกันอยู่4 นัดครับกระสุน ปืนสั้น3นี่ยิง กระถังน้ำมันตอนนี้เหลือ2 นัดแล้ว แน่จริงก็มา2 นัดสุดท้ายช็อตกันดีไหม ปืนสั้นดีกว่า ยิงก็ไปตายเว้ย
โอ้ขอบคุณพระเจ้าหนูคิดว่ามันจบแล้วนะ
หนูคิดว่างั้นเหรออีหนูต้องการทำลายทุกอย่างที่เราทำมาใช่ไหม อีหนูจะไม่ได้กลับบ้านนะ
คุณลุงได้โกรธไม่สามารถตำหนิเขาได้ ฉันได้แต่พิจารณาค่าใช้จ่ายเราที่หลบภัยของเราเขาบอกฉันว่าให้เผชิญกับความจริง และมุ่งเอาตัวรอด และ ฉันควรจะรับฟัง ดังนั้นฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันอยากจะทำให้ดีกว่านี้ทำงานหนักขึ้นตราบใดที่เกาะยังแข็งแรงกว่าฉันอยู่ ฉันจะสู้และไม่หนีไปไหน